ก็จะเห็นได้ว่า ผู้รู้บางคนในอดีตเคยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงคลิปยังมีแต่วันนี้หงอง งอง อย่าไปว่ากันเราต้องซื้อใจถามหน่อยไอ้ซื้อใจมันซื้ออะไร ซื้ออะไร ผมถึงบอกว่าไม่ต้องอะไรมากไอ้ที่จะไปประนีประนอมกับเขานะ เอาเรื่องเดียวก่อน เรื่องเดียวยุบแค่เรื่องเดียวนะผมถือว่ายอดละ เลิกจัดงานเมาลิดในประเทศไทยให้ได้ เอาเรื่องเดียว พี่น้องว่าเขายอมไหม ยอมไหม ขอเรื่องเดียว เลิกจัดงานเมาลิด ไม่ว่าจะตามมัสยิดหรือตามที่ไหนหรือจะศูนย์ไหนอะไรก็ตามนั่นเลิกให้ผู้นำประกาศเลยว่างานเมาลิดเป็นบิดอะห์นบีซอฮาบะห์ตาบีอีนในยุคสามร้อยปีแรกไม่มีการจัดงานเมาลิดยืนยันอย่างนี้และให้พวกเราเลิก พี่น้องว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ผมถึงบอกว่าไอ้ซื้อใจหรือขายฝันไง มันขายฝัน ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ แล้วก็จำด้วยนะวันนี้ผมพูดอะไรไว้ จำด้วย เผื่อวันหนึ่งผมเพี้ยนแล้วก็พี่น้องย้ายผมขึ้นมาคุตบ้านนะไปไปไปที่อื่นไล่เลยนะอนุญาตให้ไล่นะ อนุญาตให้ไล่เลยนะเฮ้ยแต่ก่อนบอกเมาลิดใช้ไม่ได้วันนี้ใช้ได้แล้วกูจูนู่นประตู เชิญเลยนะ อนุญาตเลยนะ วันนี้ต้องยืนหยัดไงพี่น้องครับในเรื่องราวของศาสนาวันนี้ทำไมปกป้องซุนนะห์เนี่ย แต่ตามซุนนะห์แต่เราไม่หวงแหนซุนนะห์กันนะ อะไรก็ได้กันงั้นเนอะ เวลาเราชี้แจงโอ้ยพวกนี้รุนแรงผมรุนแรงตรงไหนผมกำลังจะบอกว่าซุนนะห์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้นี่มันไม่ถูกบิดอะห์อิหมัมอะห์มัด บินฮัมบันบอกว่าไง ระหว่างคนสองคนที่ละหมาดไม่ยุ่งกับใครอัลลอฮฺอักบัรถึงเวลาถือศีลอดเอียติกาฟอ่านกุรอานไม่ยุ่งกับใคร กับอีกคนหนึ่งที่ออกมาต่อต้านบิดอะห์แล้วก็ปกป้องซุนนะห์อิหม่ามอะห์มัดว่าใครอัฟดอนกว่า อิหม่ามอะห์มัดตอบที่ดีกว่าเหรอ ไอ้คนแรกน่ะที่มันทำของมันอิบาดะห์ของมันมันก็ได้เฉพาะตัวของมัน มันได้เฉพาะตัวมัน แต่อีกคนหนึ่งที่ออกมาปกป้องศาสนาให้คนรู้ซุนนะห์เนี่ยลิลมุสลิมีนให้กับบรรดามุสลิมทั่วไปได้รู้อันไหนผิดอันไหนถูกไม่ใช่เฉพาะตัวเขาคนเดียวไอ้อันสองเนี่ยดีกว่าไอ้อันแรก เห็นไหมพี่น้องครับ ฉะนั้นต้องช่วยกันทำไมจะต้องมายืนยันตรงนี้ทำไมต้องออกออกมาพูดล่ะเพราะเวลาเราพูดแน่นอนคนนู้นก็ด่าคนนั้นก็ว่าคนนี้ไม่มีเรื่องเป็นร้อยไม่พูดมาพูดเรื่องไอ้ที่มันทะเลาะกัน ไม่หรอกครับพี่น้องครับถ้าวันนี้เรากลับไปหากุรอานแล้วก็หะดีษเราก็จะไม่มีหลงไม่มีทะเลาะกันกลับไปเถอะนะครับกลับไปให้ใกล้ชิดกับหลักการมากที่สุดพี่น้องจะไม่หลงทาง จากปัจจุบันจนกระทั่งถึงวันอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ